โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel
มันหลับสบายอะไรจริงๆพี่เมื่อคืนเนี่ย
สุดๆครับผมน้องเพชรครับ
โอ้โห เชื่อไหมว่าตอนที่ผมลุกจากเตียงเนี่ยผมได้กลิ่นของอาหารของแบบของลำปางอ่ะ
อ่า
อาหารแบบตอนเช้าๆนี่ผมแบบลอยมาเลยนะลอยมาตรงไหนรู้ไหม
ลอยมาเลยนะฮะถึงถึงไหนครับผม
ลอยไปถึงนี่ฮะ
โอ้โหนี่ตามกลิ่น
ร้อยปีตลาดเก้าเจ้า ร้อยกว่าปีอ่ะ
ร้อยเก้าปี
นะฮะเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นตลาดที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของชาวลำปางและก็ของคนในพื้นที่เดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายอะไรกันบ้างครับแล้วก็มีอะไรน่าทานนะครับตามไปเลย
กาดเก้าจาวเป็นตลาดเช้าที่คนในพื้นที่นิยมอย่างมาก มีมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นู่นแหละครับ มีทั้งของสดของกินของท้องถิ่น ให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนได้เลือกสรร เดิมทีมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าตลาดรัฐ แต่ด้วยความที่ในอดีตบริเวณที่ตั้งของตลาดมีต้นขจาวใหญ่ตั้งอยู่ ชาวบ้านเลยมักเรียกที่นี่ว่ากาดเก้าจาวตามความเคยชินครับ กาดเก้าเจ้ามีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ เพราะเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งคนพื้นเมืองและคนต่างถิ่นที่เข้ามาค้าขายจากการเดินทางด้วยรถไฟ เป็นสถานที่ที่ผู้คนมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าตลาดเก้าเจ้ายังคงความคึกคักเหมือนในอดีต มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ตามความเจริญและการพัฒนา แต่ยังคงกลิ่นอายของผู้คนทั้งพ่อค้า แม่ค้า ประชาชน ที่มาจับจ่ายซื้อของกันอย่างเป็นกันเองบรรยากาศที่นี่มีตึกเก่า แสดงถึงความงามทางสถาปัตยกรรมล้านนาที่ยังคงเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ยามเช้าแบบนี้ครับผม
นี่เลยฮะโอ้โห
อ่า
ตลาดเก้าเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อือหือ
เช้าเช้านี่ต้องกินอะไรบ้างครับ
กาแฟไข่ลวกค่ะ
ไม่ใครรู้โอ้โห
กาแฟไข่ลวกนะ
ค่ะ เนี้ยไข่ตลาดทั่วไป
ต้อง ครับ
อันนี้ไข่ทางเหนือไข่บ้านเรา
เฮ้ยเออแป๊บนึง
อ๋อนี่ครับมีไข่ตลาดทั่วไป
อ่าค่ะไม่ไข่บ้านเรา
อันนี้ไข่ทางเหนือครับผม
อันนี้ไข่ทางเหนือครับ
มันต่างกันยังไงครับผม
มันอร่อยมันไม่คาวค่ะ
ของมันขาดอยากได้ปลาต้องโกะอ่ะ
อยากได้ก็ต้องไปครับผม
อาพาผมไปหน่อยดิ
โอ้โหนี่ครับใกล้ๆเลยครับมาเจอแล้วอืม
โห
นี่ครับตัวรับบาทครับผม
มีจิ้มอะไรครับหรือว่ามาเพียวๆเลย
มีมีแบบ เอาแบบ
เพียวๆเลยนะ
เอาสองตัวมีกลมๆไหม
อ่า
อ๋อได้ครับ
อ๋อผมเอาผมเอาสองตัวครับสรุปพี่สั่งอะไรบ้างนะ
สั่งธรรมดาครับผมแบบสองก้านสองตัวครับผม
สองสองสองแง่ง
สองแง่งสองตัวคุณก็คุณก็สองตัวคุณละสองตัวครับผมผมสั่งแบบกลมๆดิกๆด้วย
สองตัว ใช่ อ้าวโอ้โห
กลมดิกสองตัวอีกครับผมเบิ้ล
หกบาทเองนะครับ โอ้โห โอ้โห
มาครับมาครับ อ่าครับผม อ่า
อันนี้ของผม
อ่าครับ
น้ำเต้าหู้ดีกว่า
น้ำเต้าหู้ดีกว่าครับผม
พาผมมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย
เอาเพชรครับเวลากินเนี่ยเราต้องกินแบบบาดเสียวนะฮะกินกินอยู่เดี๋ยวรถไฟมาฟูปุ้ง เออ
เราก็ได้ทำเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
คุณไม่ขัดเลยร้านนี้ไม่ใช้แล้ว แหมไม่งั้นนั่งไม่ได้นะครับผม
ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเรากินกันแบบออเดิร์ฟก่อนนะเพราะว่าผมแอบไปถามชาวบ้านเขามาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาที่ตลาดเนี้ยมีก๋วยจั๊บเจ้าดังเขาอยู่แต่ก่อนจะทานก๋วยจั๊บเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ชำระตรงนี้ก่อน
ชำระให้เรียบร้อยครับผม
ชำระตรงนี้ก่อนอาแจกจ่ายอุปกรณ์
แต่คุณเนี่ยแย่งปาท่องโก๋ผมไปหลายชิ้นแล้วนะ
เอาโอเคโอเคคุณก็ได้ของมาใหม่เหมือนกันนะเอาเนี่ยไปเอาไป
ตอนนี้รู้สึกว่าตามันเริ่มแบบตึงๆครับผม
เริ่มตื่นนะเริ่มตื่นนะ
ตึงๆครับผมตื่นครับผม
แล้วตอนนี้พี่พาผมมา
ร้านป้อก๋วยจั๊บครับผมหรือว่าคนแถวนี้เนี่ยเขาจะนิยมเรียกว่าก๋วยจั๊บรถไฟครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรครับตั้งอยู่หน้าสถานีรถไฟ
อ๋อ ของนครลำปางนั่นเอง
ใช่แล้วครับผม
ถ้าเกิดว่าใครที่มาเช้าๆนะครับผมหาร้านเด็ดๆอร่อยๆทานนะครับก็มาร้านนี้ได้นะครับผมซึ่งตอบโจทย์แล้วก็ต้อนรับเวลคัมช่วงเช้าของคุณได้เป็นอย่างดีครับ
หลังมื้อเช้าอร่อยๆแบบคนพื้นที่ ถึงทีที่สองหนุ่มของเราจะพาไปกินมื้อเที่ยงแบบเหนือประยุกต์กันต่อ ที่ร้านแซงว่าไทยโมเดิร์นคูซีนครับ ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าพระใหญ่ไดบุสึแห่งวัดพระธาตุดอยพระชานได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศใด ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง เกาหลีใต้ หรือ ที เอฟ สอง ญี่ปุ่น ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รับไปเลย ถั่วแมคคาเดเมียกล่องใหญ่จากไร่สุวรรณ สัปดาห์นี้แจกทั่วประเทศ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ
ถึงเรียบร้อยพี่ไมเคิล
ครับ
ที่นี่แหละนะฮะที่ผมจะพาพี่เนี่ยมาทานอาหารที่ทำให้เราเนี่ยนะหายหิวจัดๆตอนนี้กัน
งั้นงั้นเข้าเลยได้ไหม
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าร้านนี้นะครับต้องอวยยศให้กับแฟนรายการของเรา เพราะว่าพิมพ์เข้ามาใน Facebook ของเราเยอะมากว่าถ้าจะมาลำปางเนี่ยร้านเนี้ยนะห้ามพลาดกับร้านที่ชื่อว่าแซงว่าไทยโมเดิร์นควีซีนครับ
ชื่อร้านหมอคุณนะ
แซงว่า
ชอบแซงบ่อย
เต็มโต๊ะเรียบร้อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมแซงว่าไทยโมเดิร์นควีซีนครับซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่กับเชฟที่เรียกว่าเป็นระดับเทพนะครับผมแต่จะเป็นใครให้พี่เขาแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีคร
เชฟัครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
บ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อเชฟโมภาสกรผู้ขวัญพงศ์นะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านแซงว่าไทยโบราณ Cuisine ร้านของเราเนี่ย จริงๆ มันจะไม่ใช่เรียกว่าอาหารไทยโบราณเนาะเราเป็นเรียกว่าไทย contemporary
ครับ
เป็นอาหารไทยร่วมสมัยมากกว่า
เชฟโมเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นเชฟแชมป์ของภาคเหนือนะฮะแชมป์ภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มยังไงดีฮะ
เริ่มจากเมนูแรกเลยครับ เราจะเรียกว่ามาห่อเนาะตัวนี้เราจะเอาไว้ทานเป็น starter นะครับ เป็น appetizer
ผมผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะเชฟคือตัวของสับปะรดเนี่ยมีความเปรี้ยวแล้วพออยู่กับตัวของตัวข้างบนนะครับเป็นเหมือน
ใช่ ใช่ครับ
ไส้สาคูมันไม่ได้ตีกันนะครับแต่มันเป็นความ contrast นะเชฟมันเปิดประสาทการรับรสพร้อมที่จะรับ
ใช่ รับ
ตัวอื่น
ไก่ย่างน้ำผึ้งดอกลำไยนะครับ ก็คือเราอ่ะจะใช้ตัวน้ำผึ้งดอกลำไยจากจังหวัดเชียงใหม่ ตัวนี้จะเป็นเมนูแกงไทยโบราณนะครับ เราจะเรียกว่าแกงรัญจวน
แกงรันจวน
แกงเนี้ยมีการจดบันทึกครั้งแรกในรัชกาลที่ห้าว่ามีการทำแกงนี้ขึ้นมา ซึ่งอาจจะเกิดก่อนก็ได้ คือท่านผู้ใหญ่ในวังนั้นนะครับ เหมือนเขาเริ่มมีอาการเหมือนแบบไม่อยากอาหาร เขาก็เลยทำแกงนี้ขึ้นมาโดยใช้น้ำพริกกะปิ
โหแซ่บมากแซ่บแซ่บมาก
รสชาติมันจะเผ็ด รสชาติมันจะเผ็ดนำก่อนเลย
โอ้โหผมชอบมากครับผมเผ็ดครับ
<laughs> แซงว่าปลาทับทิม
เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของผมนะครับปลาทอด
ไหนคุณลองซิคุณลอง โหอร่อยมากเลยครับเชฟ
อื้อหือ
ไม่มีอันไหนแบบไม่ปังเลย
น้ำพริกปลาจี่นะครับ จริงๆแล้วลงมาทางภาคเหนืออาจจะเข้าใจว่ามีแต่น้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆคือมันคือเบสน้ำพริกหนุ่ม แต่ตัวเนี้ยเราจะมีตัวปลาย่างเข้าไปเนื้อปลาเราเข้าไปโขลกกับตัวน้ำพริกหนุ่ม ตัวนี้เราก็จะทานคู่กับ ผักปลอดสารพิษ ยังเป็นซีรีส์ของภาคเหนืออยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นแกงโฮะ
ครับ
แกงโฮะ
ใช่หรือว่าคั่วโฮะนั่นเอง แกงหน่อไม้
อ๋อนี่แกงหน่อไม้
ใช่เป็นแกงหน่อไม้ ตัวนี้เราจะเลือกใช้หน่อไม้หวานนะครับ ผัดไทยโบราณ
ครับผม
กุ้งแม่น้ำย่าง
ตอนนี้ก็มีเมนูของหวานมาอยู่ตรงหน้าเราสองเมนูแล้วนะครับอันนี้หมดยังครับ
ยังยังเหลืออีกหนึ่งเมนู
มีอีกเมนูหนึ่งครับผม
มามาอีกอันหนึ่งแล้วโอ้โหอันนี้นะ
โอ้โห นี่ลมลมควันหรือเปล่าครับเนี่ย
เราเรียกว่าละอองเกสรน้ำเจียก
ละอองเกสรลำเจียก
ใช่
โอ้โหน่ากินมาก
น่ากินมาก โอ้โหทุกเมนูมันมันโดนใจจริงๆครับฝากร้านหน่อยเชฟอยู่ที่ไหนอะไรยังไงฮะติดต่อ
ร้านของเราอยู่ที่ลำปางนะครับอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลำปางนะครับอยู่ด้านหลังเนาะ
ครับ
ถ้ามาในเมืองคือเราเปิด Google Map ก็หาเจอแล้วนะครับแจ้งว่าไทยโบราณคูซีนที่จังหวัดลำปางครับ
ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ค่อนข้างจะครบมากๆแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมเราจะส่งต่อความสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการกินนะครับผมแล้วก็การพาชมเมืองลำปางเนี่ยนะฮะได้อย่างเต็มที่แล้วก็สุดแน่นอนนะครับผมติดตามต่อสัปดาห์หน้าได้เลยนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับผม เอมม่า by แอคซ่า จากกรุงไทย แอคซ่าประกันชีวิตครับแล้วก็ Canon Printer ครับ
V Skin Care Expert Protection Sunscreen ครับร้านทองแท้ออโรล่า
บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์ยาสตีฟอร่า
The First Tour and Travel แวนลำปางและทุกๆสถานที่ที่พวกเราไปเยือนครับ
ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมก็หมดลงเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเพชรขั้นยังคงประจำการที่ลำปางนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ เก้าโมงครึ่ง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเพชรขึ้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้ The First
เตรียมตัวออกเดินทางไปรับลมหนาวกันที่ลำปาง ไหว้พระธาตุประจำปีฉลู ดูเงาพระธาตุสุด unseen ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง พักผ่อนในที่พักท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติ ที่เชอป่าแจ้ซ้อนรีสอร์ท ชมหมอกยามเช้า แช่น้ำอุ่น ชิมไข่ออนเซ็น ณ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ไหว้ขอพรพระใหญ่ไดบุสึ ซึมซับกลิ่นอายประเทศญี่ปุ่น ที่วัดพระธาตุดอยพระชาน ออกเดินทางวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ วัน สาม คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จำนวนเพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
ที่นี่ครับผมคือโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
รอบเมืองเลยฮะ
คือวนรอบเมืองนะครับผมรอบนี้
ประวัติของชามกาไก่หรือชามตาไก่เนี่ยเขาเป็นมาอย่างไรนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับ
ครับ
ตามตำนานนะเขาบอกว่าสร้างมาสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้เจ็ดสิบสามพรรษา